ก่อนน่าจะพลัดพรากจากกันเหมือนพ่อ มาหาแม่เริ่มมาหาแม่บ่อยขึ้น
อะฮะช่วงที่หนู4ขวบ
แล้ว ใช่ค่ะแล้วก็เป็นช่วงที่เหมือนแม่เองน่าจะเริ่มมีแฟนใหม่เหมือนแบบเริ่มมีผู้ชายเข้ามาหา
อื
ใช่
ม
เหมือน ได้ยินเรื่องนี้มาจากน้าอีกทีว่าแบบว่าเหมือนมีคนโทรไปบอกพ่อ ว่าแบบให้มารับลูกไปเลี้ยงไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืมๆๆ
อาจจะกลัวอะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับเราด้วยหรือเปล่าเพราะเราเป็นเด็กผู้หญิง
อะฮะ อือฮึๆ แล้ว
แล้วหลังจากนั้นหนูก็ไม่รู้ว่าเขาตกลงกันยังไงแล้วก็ไม่นาน พ่อก็มารับ พ่อมารับแล้วก็ไปอยู่กับพ่อแบบ จากวันนั้นอะหนูไม่ได้เจอแม่เลย
เห็นบอกว่าแม่ยังติดต่อกลับมาหาเรื่อยๆโทรมาหาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะโทรมาถามว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ก็ได้คุยกับแม่บ้าง นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยพอคุยกันทุกครั้งที่เขาโทรมาพ่อจะทะเลาะกับแฟนใหม่เรื่องที่แบบแม่ต้องติดต่อกลับมา ที่คุยกันแม่ก็จะถามตลอดว่าอยู่ที่ไหนอยู่กับใคร พ่อก็จะนั่งข้างๆคือเหมือนเปิดโฟนเลยค่ะพ่อจะคอยกำกับตลอดว่าให้พูดอะไรทุกครั้งเท่าที่จำได้เลยก็คือแม่จะถามตลอดว่า แนนรักแม่ไหมรักแม่แค่ไหน
แล้วเราตอบกลับไปว่าไงอะ
รักแม่เท่าฟ้า